ตอนนี้ครับ เบ็ดเฮาบ่เห็นหลังหนึ่งครับ เฮากำลังสิไปนำหาครับ เอ่อเบ็ดหลังที่ถือปลาคอใหญ่เลยครับบัดผมเสียไปอีก บัดยางกลับมาได้ยินแต่เสียงน้ำกับกอเขามันมุน ก็เลย พาทีมงานไปนำหาครับ ว่ามันสิอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่อีหลีครับ นำหาพอแล้วครับเดี๋ยว เฮาต้องใส่อุปกรณ์เสริมครับใส่วิงใส่วิงเห็นยุ่นๆแล้วครับว่าหันใส่วิธีโบราณครับโยนหินถามทางครับนั่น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 ยุ่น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 น่ะ นั่นเห็นปะ
เออแม่นอีหลีวะ
นั่น <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์เอาออกก่อน
เอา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 มาเอามา เอาไว้เครื่องเดียวก็ได้ท้ายเครื่องเดียวท้ายเครื่องเดียว อู้ เห็นปะ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยว หา หาขั้นเบ็ดก่อน
เอาวิ่งวิ่งไป เอาวิ่งไปวิ่งไป เอาวิ่งหนี โอ้ <laughs> โอ้พาเบ็ดไปได้ครับ
โอ้ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว อืม
งานนี้ เอา โอ้ ของแท้ครับ
เอาไป
หมองเก้าครับหมองเดิม สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับ โอ้วันนี้มาใส่เบ็ดครับเฮียแตกเฮียแตน กดขี่เดียวกันครับ พูดกำลังกดอยู่โอ้พูดแล้วตัวใหญ่ไปเบิ้งครับว่าได้ตัวใหญ่บ่ โอ้นี่ครับนี่ตัวใหญ่ ขี่เดียน นี่เบิ้งตั้งขี่กระเดียนกับตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวถ้าไปเบิ้งตัวปลากันขึ้นนี่ สิมันบ่ น้องคนว่าเอาอัน ใส่เบ็ดหัวเอาหวกมาใส่กับซ้ำ หวกต้องไปซื้อครับซ้ำซื้อกิน ยังสี่ยังเป็นการหาอีดีครับนี่ต้องค้นหาเอง วัดดวงครับ ถ้าดวงดีก็ได้ขี้กระเดียนหลาย โอ้มันนี้มีแต่ตัวน้อยบ่
ตัวน้อยทักแท้ นั่นบ่
พิกัดเดิมครับคันค่ายรีสอร์ทครับ คุณ เบิ้งใส่เบิ้งใส่ อ่า คือแล้วคือแล้ว หลังจากเข้าเอ่อ ก้นกี่เดือนแล้วเขาก็จะมาเสียบเงี้ยครับ หลายคนก็ ลางคนก็คือยายไปน้ำเสียบไปน้ำเลยครับแต่ว่ายังสี่มันก็สะดวกอีกแบบนึงครับ ถนัดไผถนัดมัน ยังสี่นี่ตัดไปแล้วเขาก็ไปเอาลงเลยครับ นี่มาเบิ้งใกล้ๆนะครับเสียบขี้เดียน ซี ยู ซี ยู เขาไม่อีก คัดก่อน
มันทรมานจัดอะ
ยุก
ต้องถอยไหม
อ๋อมุมนี้อยู่สิเสียบขี้เดียนหลายข้าวครับ เกี่ยข้าว น้ำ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  โอ้มีแห้งยาวๆเลยบาน
มาฐานดีวะ
มือนี้ครับล่มวอยวอยครับล่มมาจากทิศ เอ่อล่มมาจากทิศ ทิศใต้เนาะ การใช้เบ็ดเขาต้องหัน หันโตเบ็ดเนี่ยไปทางทิศตะวันออก พอลมมันพัดไปยังสิตัวเบ็ดมันสิงอพอดีปลามันสิมาสวบเลยครับ ตอนมือนี้เขาต้องหันเวลาใส่เบ็ดต้องหัน <laughs> ปลายเบ็ดไปทางทิศตะวันออกครับยังสิหมัน อันนี้สูตรโบราณครับโบราณเพิ่นบอกไว้ขันหันไปทางทิศตะวันตกปลามันกินแล้วมันสิบ่ติด ขันลมวอยวอยมาทางขันหนาหนาวลมมันสิมามาจากทิศเหนืออันนั้นยังหันเบ็ดออกไปทิศใต้ครับ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดลองไปใส่เบิ้งครับโอ้ครับกับแก้มนี่ นี่กับแก้ม หนังไฟที่ย่างปลากินนี่รอบแรก รอบแรกไอ้ หัวคำเนาะช่วงหัวคำก็เลยใส่ นี่ครับ ปลาเข็งหน่อยอยู่นะนี่เดี๋ยวยังจะไปย่างมึงไหม เอา ครับบรรยากาศบรรยากาศกลางทุ่งนาครับ อันนี้เขาก็ได้ไฟจากชุดไต่กีซอดมาเนาะครับนี่โอ้นี่ชุดเดียวใส่ได้หมดขึ้น ครับ คนย่ามขึ้นครับเพิ่นว่ามันสิมานเลยนะคนย่ามขึ้นเลยครับยามมันบ่พอครับ มานแล้วครับพี่น้องญาติมันหลุด ญาติมันหลุดก็เลยดึงขึ้นมาก่อนตัวใหญ่ครับโอ้พุ่นนี่เบิ่งฝ่ามือครับ โอ้นี่ครับนี่ครับอยู่กลางทง มัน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 เอามือเลย นะเบื้องหลังต่อไปครับ หลังจากเขามันแล้วอู้ เอียงครับพี่น้อง อู้ เอียนไงครับเอียนไง โอ้มันแล้วครับมันเอียนแล้วมันเอียน โอ้เกี่ยวลูกอุ้มเลยเอา เอาสิบ่ได้ ตอนเอาออกก็สิบ่ได้ถ่ายวิดีโอเด้อครับเดี๋ยว ผมปลดเอียนแล้วยังมาเบิ่งกันเนาะเอา ครับพี่น้องวิธีการเอาเอียนครับ ต้องลกกอเข่ามาเลยครับนี่ มองสั่นเดี๋ยวมันสิหลุดครับนี่ต้องลกกอเข่ามาเลยจังซี่ อ๋อ โอ้มันมันมันครับมัน สามตัวแล้วสามตัวแล้ว มายามมึงไปน้ำกันครับดุนไปน้ำกันมายามหลังต่อไปครับ อู้น่ะ ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย อ่าเห็นไหมครับ โอ้ปลาคอน้อย เอา หน่อยบ่ใหญ่กะ มันนะมันมันมัน โอ้เอาเอาปลดเบ็ดก่อนปลดเบ็ดก่อน อ่ะพี่น้องมาเบื้องหลังต่อไปครับ หึ นี่เหมือนนี่ยังนี่ โอ้ โอ้เอียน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 ครับเดิน เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่เกี่ยวเกี่ยวลูกอุ้มเลยบุดโอ้โตแกเลยครับเด้อ นี่ อันนี้เขาต้อง เดี๋ยวผมจะลกกอหญ้าคือเก่าครับลกกอเขาคือเก่าเด้อ ยังสิบ่หลุดเนาะเดี๋ยวยังมาเบิ่งกัน โอ้นี่ครับวิธีเอาเอียนนี่ถูกต้องครับ เขาต้องลกกอเขามาเลยครับ โอ้นั่นมันนั่นตายครับเนี่ย ยังดิ้นอยู่ คันเขาบ่ลกกอเขานี่ เปอร์เซ็นต์ที่ รอดหลายครับเอา นี่กินเลิกบ่นอ คันกินเลิกก็ได้ ตัดเบ็ดอีกครับงานนี่ก็ต้องได้ตัดเบ็ดอีกครับเอาเสียสละเบ็ดไปบ่นะยักไปเอา เอามันมันครับพี่น้อง โอ้ มันมันมาครับมาเบื้องหลังต่อไปครับ เอา อีกแล้วครับพี่น้อง ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อย นี่ ปลาไม้ปลาไม้ตัวบ่ใหญ่ปานใด กำลังสวยงามกำลังสวยงามฮะเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ เบื้องหลังต่อไปครับ โอ้ มาให้แล้วครับพี่น้อง ใช่ละ ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อยใช่ละ นี่ปลาไม้ปลาไม้ตัวบ่ใหญ่ เอาเอาเอาปลดเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวยังไปเบิ่งกัน เบื้องหลังต่อไปครับ เห็นแต่ดินยุนๆครับโอ้นั่น โอ้ ปลาคอน้อยครับหลุดเหรอ โอ้หลุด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  ข้าต้องห่วงท้ายวิดีโอหลายครับปลาหลุดซ้ำ <laughs> นะเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ เห็นแต่ดินยุนๆอยู่ ไปแล้ว บ่แม่นบ่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ <laughs> ปลาคอน้อยปลาคอน้อยเอามัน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  ปลดปลาก่อน หลังจากเขาใส่เบ็ดได้เนาะ ก็สิเมียสิล่าเขาก็ หาหยังกินห้องทองไว้ เพื่อสิพยายามต่อครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยววังหันลืมสรุปผล ผลงานรอบแรกครับโอ้พุ่น อ่าขวดโซดาเทียบนี่ เย็นก็ได้ครับพุ่นปลาครับเอา รอบแรกแหกมังยังเพิ่นว่าเลยเนาะ มัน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  โอ้พุ่น
รอติดตามรอบสอง
นะถ้ามาเบิ่งรอบสองกับยามเช้าเนาะ โอ้ยมื้อเช้ามีเมนูครับ ที่เฮ็ดอิหยังกินเดี๋ยวยังไปว่ากัน โอ้นี่ครับอันนี้เฮ็ดอิหยังปิ้ง
ปิ้งปลาเค็งป้อยกับแก้ม
ปิ้งเกียร์ เกียมเราเนาะ
อืม
ก็หาน้ำหาน้ำกินก่อนครับ โอ้น้ำแดงยิ่งคืนเลย
เอ้า อย่างนอกที่นี่
น้ำหวานน้ำหวานเนาะ เออแกหายเมียหายตอนนี้ครับ เบ็ดเฮาบ่เห็นหลังหนึ่งครับ เฮากำลังสิไปนำหาครับ เอ่อเบ็ดหลังที่ถือปลาคอใหญ่เลยครับบัดผมเสียไปอีก บัดยางกลับมาได้ยินแต่เสียงน้ำกับกอเขามันมุน ก็เลย พาทีมงานไปนำหาครับ ว่ามันสิอยู่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อยู่อีหลีครับ นำหาพอแล้วครับเดี๋ยว เขาต้องใส่อุปกรณ์เสริมครับใส่วิงใส่วิง
หยุดหยุดอยู่แบบที่นี่
เห็นยุดยุดแล้วครับว่าหันใส่วิธีโบราณครับโยนหินถามทางครับ เอาได้ผลได้ผลมุดมุด
แล้ว
อ่ะวิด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  เอาลงลงไปเบิ้งครับเห็นอยู่นี่
พี่กัดได้ป่ะหันนี่
นี่นี่นี่เออซื้อนี่ นั่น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 ยุ่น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 น่ะ นั่นเห็นปะ
เออแม่นอีหลีปะ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์เอาออกก่อน
เอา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 มาเอามา เอาไว้เครื่องเดียวก็ได้ท้ายเครื่องเดียวท้ายเครื่องเดียว โอ้โห
โอ้
นี่นี่ครับยูซื้อนี่
พอเขาจริงหยุดหยุดเลยเอา ไงบ่ไงเหรอเด้อแบบที่เดี๋ยวลองเบิ้ง
อู้นั่นอู้
โอ้
อู้ เห็นปะ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยว หา หาขั้นเบ็ดก่อน
เอาวิ่งวิ่งไป เอาวิ่งไปวิ่งไป เอาวิ่งหนี โอ้
โอ้ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้ผ้าเบ็ดไปได้ครับ
อืม
งานนี้ เอา โอ้ ของแท้ครับ
เอาไป
หมองเก้าครับหมองเดิม พิ
โอ้
พิกัดเดิมครับ
ที่เด็ดเลย เอานั่น
เอาออกมาออกมา เห็นบ่
โอ้ข้าเบียดไปเลยวะ
<laughs> พูดนะครับ โอ้ขันบ่มานำขึ้นสิบ่ได้กินเนาะเนี่ย
คือสิบ่ได้กิน
โอ้ ของแท้ครับ
เอาวัดขนาดเบิ้งนี่
เอาโทรศัพท์ไปเบิ่ง แม
โอ่
มึง้ เอากินเบิ่งผ้าเบ็ดไปกลางกันหน้าพุ่น
คักคัก
เอาไปไปมันมันเอาไปนับด้วยกันโอ้ครับนี่ กินมินมินครับ
อยู่
เกือบบ่ได้มันโอ้
พาไปหอดกลางกันนะ
<laughs> นี่ละโตไปกลางกันหน้า เบิ่งใส่ครับเบิ่งใส่
โอ้กำลังงำเลย
โอ้ปลาคอกเดียวกันครับตัวแรกครับได้อยุ่หมองเก่า
อื ม
หมองเดียวได้สองตัวครับดังเงินบ้าง
เอาหมานแล้วมื้อนี้เอา
<laughs> เอาเอาเทียบไส้เทียบไส้ โอ้ เอาเอาครับรอบแรกยามรอบแรกเบิ่งเด้อ รอบแรกยามรอบเดียวเลยครับนี่เบิ่งว่า สิมานปานใด โอ้
โอ้ คักบ่บัดนี้
<laughs> อันนี้รอบเดียวนะครับนี่รอบ
คุ้มแล้วนี่สองตัวนี่
ปลาคอใหญ่สองครับเอียนสองเอา
อืม
มันมาครับเดี๋ยวยังไปเบิ้งอีกครับปลาครับปลาปิ้ง
เอา
ใหม่ๆสุกแล้ว เดี๋ยวให้เชฟเชฟเป็นซิมกัน กิน
โอ้ฮ้อน
กินอยุทงยุทา อันนี้กินห้องทองที่พยายามเบ็ดรอบสองครับ
อืมหวานครับ
ตะเกาขัน
ปลาไหม
โอ้เบ่งได้รสชาติ
สุดเท่านั้น
ขันผมมาผู้เดียวครับขันผมได้สองตัวนี่แหละผมกลับบ้านแล้วครับดิ ถ้ายามรอบสองครับก็เลย ห้องทองกันก่อน
นะครับมากินน้ำกัน
เก็บเนี่ยเอาใส่มาซิมบ้างซิมบ้าง ปลาถึงเบ็ดไม่ไหมเนาะใส่ตะเกียร์ อืม คักคักคัก แบบแซ่บแซ่บเนาะ ครับหลังจากเศร้าเมียรอบแรกแล้วเนาะ ครับนั่งประทับใจกับผลงานให้พยายามรอบสองครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนนี้จะม่วงเหรอ
ประมาณสี่ทุ่มกว่า
อ่าประมาณสี่ทุ่มกว่าอันนี้คือยามรอบสองครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับไป
ไป
ลองครับรอบสองครับรอบสอง ยามมือครับอู้ น้อง พูดครับเอียนครับเอียนเอียนเอียนพูด หมุนหมุนอยู่พูด ทำไมเป็นเอียนครับโอ้นั่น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  กำลังหมุนครับ เอาทีนี้ผมมาผู้เดียวเนาะ เดี๋ยวผมสิ เอาเอียนก่อนเด้อทั้งสันเดี๋ยวยังเบิ่งกันเด้อว่าตัวใหญ่ปานใด ครับพี่น้อง อ่านมาเบิกเบิกครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เออเอา นะ เบิ่งตัวครับเอา สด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 เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนเด้อครับว่ามันกินเล็กบ่ขันกินเล็กอะเขาก็ต้องได้ตัดเบ็ดอีก ฮะ เดี๋ยวผมปลดก้อนนะครับกัน น้องครับ เบิ่งกอกเขาตีงยุนยุดครับนะ อืมเอียงเอียงมันเบิ่งกัน โอ้ เอียนครับเอียนเอียนเอียน กอเขาติงยุนยุดเลย นั่นนั่นเห็นไหมครับโอ้นั่นนั่น เอาที่นี่ผมสิไปเอาเนาะ อ่าผู้เดียวเดี๋ยวปลดก้อนปลดก้อนยังมาเบิ่งกันเนาะ สิลกกอเขาคือเก่าแหละครับเอา ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องโอ้ นี่คือเก่าละพุ่น เรียบร้อยแล้วครับเบ็ดด่างจะกินเลือกครับเนี่ยเพราะนั่นตายดอก มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้กินเลือกครับ อันนี้ต้องเอาเบ็ดไปอย่างเดียวครับเอา รอบสองก็ยังหมานอยู่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับว่ารอบสองจะได้ยักตัวเดี๋ยวไปสรุปกันเนาะเอา ครับสรุปของอ๋ออันนั้นเนี่ย ไหม สรุปยอดของคำขึ้นนี่ครับปลาคอสอง ปลาไหลซี่แล้วก็ปลาเข็ง ปลาคอหน่อยก็รวมๆกันไปเนาะเอา ตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วครับพี่น้อง เฮาก็จะไปกู้เบ็ดเบิ่งกันครับ แล้วก็จะไปเบิ่งว่าหลังที่ได้ปลาคอใหญ่สองตัวเมื่อคืน จะได้ทริปเปิลมั้ ทริปเปิลก็คือได้สามตัวบ่นะไปเบิ่งกันครับ โอ้ฝนตก อากาศกำลังดีครับเขากำลังเขียวครับ <coughs> เบิ่งกันครับ โอ้ขึ้นถิ่มไว้ยามเช้าครับ ส่วนมาก สิเป็นนั่น เป็นผู้หญิงหมดครับ ผู้หญิงคืออย่างดีคือมันหล่อนครับ <laughs> นั่นโอ้ ทีนี้แต่เสียงตับๆครับ หืม ดูอยู่ครับเดินอ้าว ปลาคอน้อยครับปลาคอน้อยโอ้ ยังมานี่ต้นยามเช้า เอาเอาเอาคือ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  เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ มาเบิ่งหลังหนึ่งครับ เห็นนิ่งๆครับ เงาเหรอครับ โอ้ตัวกำลังงามครับตัวกำลังงามเอา มันมันครับยามเช้าก็ยังมันอยู่ โอ้นอกจากคนตื่นแต่เช้ากว่า เพิ่นยางปานมันเกิด ปลาเพิ่นก็ได้เอาขึ้นมาไว้ครับยามมันเสียนะ ถือเบ็ดเอา หมันอยู่หมันอยู่เดี๋ยวเราจะไปปลดก่อน มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ยินแต่เสียง เอ้า มีห้อยครับมีลุ่นครับมีลุ่น เอ้า ปลาคอหน่อยครับ เอาปลา ปลาไหมปลาไหม โอ้หมันอยู่หมันอยู่ โอ้มาเบิ่งปลาครับยามเช้ายามเบ็ดแล้วแล้ว ปลาคอน้อยปลาดุก โอ้นี่ได้ถุงประมาณกิโลนึงแล้วครับนี่เอา มันยามเพิ่นเมื่อเดี๋ยวก็ลังไปยามอีกอยู่เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันอีก โอ้นี่ครับได้ปลามาเมื่อคืนก็มาหนึ่งครับนี่ หนึ่งปลา นะหนึ่งเอี้ยนก็มี กินกับแจ่วบองกับแจ่วพริกสดครับนี่ อีกเมนูหนึ่งกำลังสิเฮ็ดกับผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดปลาไหล อืมได้หลายเมนูครับมื้อนี้เช้านี้ มื้อนี้เฮ็ดอิหยังก็มื้อนี้
มื้อนี้เป็น เมนูผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหล
ปลาไหลถึก
เครื่องถึงถึงเผ็ดเผ็ด
ปลาไหลถึกเบ็ดเมื่อคืนเนาะ
เผ็ดไม่ขึ้น
อ๋อมาเบิ่งกัน
เตรียมเครื่องก่อนบัดนี้
ตำเครื่องตำเครื่อง
เพราะว่าถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บนี่เพราะว่า
เอาครับมาเบิ่ง ตำเครื่อง โอ้เสียงเอฟเฟกต์มาพอดีเลยว่ะ เสียงเรียน
โอเค
อ๋อพริกแกงครับพริกแกง อืม เอาแดงครึ่งๆเลย เชฟเป็นบาสิต้มครับนี่ไข่พร้อมปลาคอใหญ่เฮา สิต้มกับมีเครื่องกับมี มีไข่มีขาเนาะขา
ขา
เอา
ครับต้ม
ต้มหัว
ต้มหัว แซ่บๆสมๆ
กะเพรากับปลูกเองครับ มาจากคันค่ายรีสอร์ทครับ
เฮ็ดเชยเฮ็ดเชยแต่วันนี้
เอา ใส่เครื่องครับ โอ้ละเอียดครับเนี่ย อันนี้ผัดจากตัวกับเชฟ
อันนี้สองตัวสองตัวด้วยนี่
สองตัวครับเนี่ย เอามาดูว่าสเต็ปการผัดครับ เทียดผัดสูตรได้ก่อน โอ้บอกไปแล้วไม่กันบ่ เอาไหมไม่ก็ได้เอา
ผัดเผ็ดมันนี่เป็นเรียกว่าสูตรสารคามเข้าไป
อืม
ลองเบิ่งสูตรผัดเผ็ดปลาไหลสารคาม เครื่องถึงถึง
โอ้กันว่าผัดสารคามเคยออกคลิปหนึ่งเลยนะครับ อ่ะว่ามา
นะครับ ที่เด็ดที่เด็ดความหอม มีอยู่นิดนึง ลองเบิ้ง เอาน้ำปลาใส่ขอบกระทะให้มันกินใหม่ๆนิดนึง
อืมนี่ที่เด็ดสารคามครับ
หอม
โอ้นี่ครับกำลังสิสุกบัดนี่เอาใส่ผักบัด กะเพรา ต้นหอม
ใบหูด
ใบมะกรูด เดือดปุดๆครับ ข้อดีของการผัดสูตรนี้ก็ก็คือเอียนบะเลครับ เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็สุกทั่วถึงครับ หอมหอมแล้ว เมนูหนึ่งครับต้มปลาจะต้มแบบไรครับเชฟ
ก็ ต้มส้ม
อืม
ต้มหัวปลาคอ
โอ้เนี่ยปลา
บักโตโร่เดี๋ยวมาเมื่อคืนนี่แหละ
บักที่มันลากเบ็ดออกไปครับเนี่ย
เออบักบักน้ำเอาอยู่กลางงั้นหน้านี่แหละ
<laughs> นี่นะบักที่มัน
ก็ดื้อแท้สิแซ่บบ่เอาเอามึง
มันก็เลยตายครับเพราะว่ามันใส่แห้งหลาย
โอ้ใคร
มันลากออกไปอืมแล้วก็
ใครผมเด้อนี่
พุ่นนะโอ้มันไข่ เอา หอมหอม กระน้ำก็หอมแล้ว อืม
ที่เด็ดอยู่หม่องนี้เด้อบัดนี้
อืม
ผู้ใดเร็วก็ได้เด้อตัวนี้
พุงมันพุงมัน
ฮะ
ตัวนี้กินแล้วมีแห้งครับแห้งหลายแท้ โอ้ใส่ครับใส่ปลาคอใส่ไข่มัน ไข่ขึ้นมาเบ้าง อืมหอมหอมเอา ที่เด็ดครับ
เอาที่เด็ดที่เด็ดประจำบ้านสมุนไพรติดบ้านไว้มีแต่ประโยชน์
โอ้ ใส่ต้มใส่ไว้ต้มใส่แกงใส่กับข้าวโอ
เอา
้
อย่าใส่หลายเด้อครับบ่แม่นดอกมันเปลือง
ของดีครับของโอ้เดี๋ยวแล้วครับบัดนี้เราก็มาซิมเบิ่งก่อนเนาะ โอ้หนังไข่ไข่ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปบ้านเนี่ย ฮะ ฮะครับ หลังจากที่เฮาปรุงเรียบร้อยเฮาก็มาเบิ่งว่าในปลาเขามีหยังแหน่อันนี้ก็คือต้มปลาคอ ผัดปลาไหลครับมังหันนี่อ๋อ แต่ก็มีหนึ่งปลาปลาแก้ว มีหนึ่งปลาไหลอีกน้ำจิ้มมีสองรสครับมีน้ำจิ้มพริกสดกับ เอ่อแจ่วบองเนาะมาทีนี้เขาสิมาซิมเบิ่งเอา ให้เชฟผู้ชำนาญ ผู้เพิ่นเฮ็ดครับให้เพิ่นซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดเอานี่ปลาไหลใหม่ๆเนาะอืมเบิ่งนี่ตอนใหญ่ๆเนี่ย เป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาให้เพิ่น ซิมเบิ่งก่อน เพิ่นสิว่าจั่งใด
ได้การ
อ้าว อันนี้ผัดเนาะบัดมาซิมต้มซิมต้ม ให้เพิ่นซิมเบิ่งก่อนเพราะว่า อันนี้รางวัลได้คันเป็นมิชลินเนียงก็ อันนี้ให้จักดาวครับนี่ให้จักดาวเดี๋ยวให้ซิมเบิ่งก่อนนะเดี๋ยวสิผมสิให้ดาว
โอ้
มิชลินสตาร์เออมิชลินสตาร์
สมุนไพร
นี่ต้มปลาเนาะ
ก็เฮากินเขาวเย็นยายนิวว่าลืมยายนิวคักคัก
อืม
อืม
ว่าซั่น โอ้
โอ้ไข่ปลาครับไข่ปลา
เฮ็ดงานทางนี้พอดีก็เลยแวะมาเล่นนำยายหนึ่งเลยพักอยู่บ้าน
โอ้เลยมาแวะหายายนึก
ครับ
นี่ซีมไข่ปลาเนาะ ตอนนี้ไง ครับตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวครับ หลังจากเข้าไปใส่เบ็ดแล้วเข้ามาปรุงมาเฮ็ดอาหารแล้ว นี่ก็ในภาคเขาก็ มีอย่างที่เห็นกันครับ เป็นไงครับรสชาติ
อันเก่าเพิ่นละ
สุดยอด
เราคิดว่าในการไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่สิมีการแก้มือยังเกิดขึ้นมาครับ
ต้องมีการแก้มือจักหน่อย
อาจจะอาจจะมีอี
พี่เราว่าไป
พีสองครับ
อ่ามีสองอ่า
บ่ไปโกซี่ว่า
อาจจะมี อี พี สอง ก็เดี๋ยวทาเบิ่งติดตามกันครับหาแต่ยังไงก็ผู้ใดถือใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเพจน้ำเด้อครับเอา อันว่าดีหรือยังไงก็คอมเมนต์มาบอก
เพิ่นเขาบ่
เป็นกำลังใจให้ทีมงานถ่ายทำผลิตคลิปให้เบิ่งครับ
ผู้ออดว่าหันเราว่าสิเศร้าหรอก
เนาะ ตามฤดูกาล สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวต่อครับแซ่บๆครับ
ปานนั้น
อ่า
อ่ะมาครับกินข้าวนำกัน
อ่าแซ่บๆ
มันบ่แม่นซั่น